สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ วันนี้มีต้มปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องนะครับ หม้อหนึ่งเลยทำใส่นะครับ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สำหรับบรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง อากาศเย็น เมื่อคืนอุณหภูมิ 26-25 องศา แต่พอมาช่วงเช้าตรู่ก็อากาศเย็นเยือกเลยพี่น้อง <laughs> ก็อุณหภูมิก็ลดลงมาอยู่ที่ 18 องศา 18 แล้วก็ 19 เริ่มขยับสูงขึ้น เพราะว่าพระอาทิตย์สาดแสงส่องมาแล้วพี่น้อง ก็พระอาทิตย์ก็มีส่วนทำให้อากาศอบอุ่นขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ เช้าสายนี้ก็ <coughs> คงจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนสภาพไปตามนะฮะ แต่ว่ามีแต่น้ำค้างหมอก แต่ว่าไม่มีลมนะฮะ ถ้ามีลมก็จะเย็นเยือกนะพี่น้อง สำหรับบรรยากาศในเช้านี้หลังจากใส่บาตรก็ให้พี่น้องได้ดูได้ชม อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ